ครับ จะดูแลให้
ไม่ต้องไม่เกี่ยวเลยโอ้ยปอยังนั่งนี้ นั่งลงไป เออ
ขอเดชะเสด็จพ่อ
เรื่องอะไรกันลูก
ลูกมีเรื่องจะกราบทูล ท่านพี่นาคินแอบพานำลูกคนนี้เข้ามาที่ป่าปังโชดาของเราพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้พาพระเจ้าค่ะนามแล้วคนนี้เขาพัดตกมาเอง
เสด็จพ่อรับรางวัลก่อนพี่ครับ
ไปไหนอ่ะ กำลังทูลเลยเสด็จพ่อ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย แตะเนื้อต้องตัวทำไมเนี่ย
ครับ
ไปไกล
อยากรู้จักครับ
เขาไม่ได้อยากรู้จักมึงหรอกไปเถอะ เสด็จพ่อมนุษย์คนนี้เขาพลัดตกมาเองกระหม่อมเป็นคนช่วยเอาไว้พระเจ้าค่ะ
เจ้าทั้งสองคนอย่าทะเลาะกันเลยนะลูก เพราะว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะพ่อรู้แล้ว ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเป็นมนุษย์
เสด็จพ่อไป
แต่ว่า
เดินอีกก็
นี่ วันนี้เสด็จพ่อ
ไอ้คนได้ก็มองไม่เห็นคนเห็นก็ไม่ได้
นี่ แน่ใจนะว่าเสด็จพ่อจะพาขึ้นไปได้
เสด็จพ่อเราใจดียังไงก็พาไปได้แน่นอน
ขอบคุณครับ
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นมนุษย์แต่ว่าตกมาที่ท้องบาดาลของเราแล้วยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ก็แสดง
ก็อย่าไปฟังสิเราเล่นกันอย่างนี้ เสด็จพ่อไม่ต้องฟังพูดต่อเสด็จพ่อ
ยังไงพี่ครับเสด็จพ่อ
หลุดแล้ว กู
เสด็จพ่อก็พูดไปว่าจะเว้นไปเนี่ย
ไม่ใช่
แม่นางคนนี้เนี่ย เขายังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ก็หมายความว่าเขายังไม่ถึงขั้นคราวตายแต่ว่าจะอยู่รวมกับพวกเราที่เป็นพญานาคไม่ได้ เข้าใจหรือเปล่าลูก
เดี๋ยวเสด็จพ่อนางตกลงมานางไม่ตายนางยังมีชีวิตอยู่ก็แสดงว่า เบื้องบนเขาต้องส่งให้มันเป็นเนื้อคู่ใครแล้วเสด็จพ่อ
ใช่พี่ค่ะ
ผิดแล้วลูกเขาไม่ใช่เนื้อคู่ของใครในที่สถานที่นี้เพราะว่านางคนนี้เนี่ยเขามีเนื้อคู่อยู่แล้วอยู่ที่เมืองมนุษย์แล้วเป็นพระคู่มั่นกันด้วย
จะมีเนื้อคู่อยู่แล้วเหรอ
เพคะ
มันนานยัง
ตั้งแต่เด็กแล้วเพคะ
โอ้โหตั้งแต่เด็กจะไปดีอะไรขึ้นไปเลยไปถอนมั่นซะไป
ใช่ แล้วหม่อมฉันจะถอนมั่นได้ยังไงถอนมั่นไม่ได้เพคะ
เขาถอนมั่นไม่ได้
ไม่ได้ลูก
เสด็จพ่อจะพาแม่นางกลับขึ้นไปเนี่ยก็ฉันคิดว่าจะเป็นการยากนะพระเจ้าค่ะนางตกลงมาไม่ตายนางอาจจะโชคดีแต่ถ้านางจะขึ้นไปเนี่ยกระหม่อมฉันว่าตายตั้งแต่พ้นปากถ้ำเราไปนางก็ตายอยู่ใต้น้ำแล้วพระเจ้าค่ะ
ใช่พี่ค่ะ
อะไรนะ
มันมีวิธีลูกที่นางคนนี้จะขึ้นไปได้อย่างปลอดภัยก็คือ จะต้องพานางไปอาบน้ำว่านยาซะก่อน
น้ำว่านยา
กระหม่อมเป็นคนเจอกระหม่อมขอพาแม่นางไปอาบน้ำว่านยาเองพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้ลูก
อ้าว
เจ้าพาไปไม่ได้เพราะว่าภายในจิตใจของเจ้า ยังไม่บริสุทธิ์พอ
อ้าวเสด็จพ่อถ้าเสด็จพี่พาไปไม่ได้ก้าวของฉันเนี่ยเหมาะสมแล้วแม่ค่ะบริสุทธิ์ผุดผ่องนวลละอองขาวจั๊ว เดี๋ยวพาไปเอง ไปกับพี่
ไม่ได้ลูกไม่ได้ จิตใจของเจ้าก็ยังไม่บริสุทธิ์พอลูก
เอ้า เสด็จพ่อ
พาไปไม่ได้
นี่พวกนี้คิดไม่ดีกันทั้งนั้น คนไม่ดี ขอเดชะเสด็จพ่อ ถ้าอย่างนั้นการในครั้งนี้ ลูกผู้ชงจะขออาสา เป็นผู้ที่นำพานางมนุษย์คนนี้ไปอาบน้ำว่านยา ด้วยตัวของลูกเองพระเจ้าค่ะ
มึงทำเสียงหล่อทำไม
ใครก็บอกว่าทำเสียงหล่อแล้วน่ารักวะ
เจ้าก็พาไปไม่ได้
ลูกทำเสียงแบบบริสุทธิ์ใจ
โอ้โหเนี่ยพิรุธเต็มๆเสียงมึงเนี่ย พาไปไม่ได้
เพราะเหตุไฉนเหตุการเสด็จพ่อ
โอ้โหเสียงสองเข้ามา
เพราะภายในจิตใจของเจ้ายังมีกิเลสและตัณหาอยู่นะลูก
นี่ลูกไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยนะเนี่ย ท่านพี่นาคินก็ไม่ได้ ไอ้คนนู้นก็พาไปไม่ได้กระบอกฉันก็มีกิเลสและตัณหา แล้วใครหรือพระเจ้าค่ะในปากป่องช่องรายของเราที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์พาแม่นางไปอาบน้ำว่านยาได้ เป็นไง จิตใจบริสุทธิ์
ใครบริสุทธิ์
บริสุทธิ์
เนี่ยเขาจิตใจบริสุทธิ์เขาละแล้วกิเลสตัณหา
ละแล้ว ละที่ไหนกูเห็นมันติดงอมแงมเลยเนี่ย
ตัดแล้วซึ่งกิเลสและตัณหาเนี่ย
ก็ได้พุทธเจ้าค่ะ
แม่นาง
เพคะ
เจ้าอยากจะขึ้นเมืองมนุษย์หรือไม่
ผมฉันอยากจะกลับแล้วเพคะ
ถ้าอยากจะกลับมาตามพี่มา
เฮ้ย
พ่อ ตามพ่อมาลูก
ไอ้นี่คุยพี่คุยน้องซะติดปาก
เราต้องไปแล้วเหรอ เดินทางปลอดภัยนะ
จงฟังสักนิดคิดหน่อยเถิดนา นะนางเอกในตาตีตี
ตาหวานว่ะ
เจ้าจะมีรักได้ดูกันให้ดีๆจงฟัง ว่าที่ชักจูง
อยากบอกคนดี ว่าพี่เสียดายพ่อเขา ใจร้ายเรียกร้อง ไม่ต้องกลัวตกเป็นข่าวพี่จะเฝ้าประคองพี่รักเองเนื้อเหมือนน้องเหมือนนุ่งเข้าใจไหม
น้องนุ่ง
เออ
แต่ถ้าน้องไม่นุ่งอ่ะ
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งไป
น้องป้าก็อด หมดยันน้องเอ็ น้องป้า ก็อดหมดยันน้องเอ็ เพราะสุดท้ายก็เสร็จมนเสก คงไม่ดี พิงนางเอก ความรักเล็กๆไม่รุ่ง
หมดสิทธิ์จะรักเพราะเราเพิ่งรู้ นางมีเนื้อคู่รักใคร อยากจับอยากจองเป็นเจ้าของหัวใจ แต่มันช่างโชคร้ายไม่รุ่ง
เพียงพี่บ้างคงยากจะเปลี่ยนเพราะเขานั้นเสียน จีบสาว
มั่ว
อีกทั้งพี่บอล
ทำไมเหรอ
คงกะล่อนไม่เบากลัวเรื่องจะยาวจะยุ่ง วัยรุ่นเลวไหล มากมายความลับ ปอยขอ อยู่กับคุณลุง ชอบแบบนี้
ชอบลุงเหรอ
คิดผิดแล้วลูกเอ้ย
เขาดูแล้วว่าปลอดภัยที่สุดไปกับกู
มึงกล้าพูดอะไรปลอดภัยเลย
ไม่ค่ะ